วันนี้น้องนัทก็นี่ครับผมนี่แท็กรุ่นอ้อยครับใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็แท็กรุ่นอ้อยนี่ อืมแดดกับเปี้ยดีแท้ๆวันนี้นี่ครับผมนี่ไปกลับไปกลับ ก็ จะประมาณนี้ครับผม อืม มาแล้ว มาแล้ว แม่ก็ใส่ปุ๋ยล่วงหน้าไปแล้วนู่นครับผม นี่ก็จะเป็นป่ามันอยู่ข้างป่าอ้อยครับผมนี่ นี่อาป๋ามาถ่ายไร่ต่อครับผมนี่ อ่าแปลงนี้ก็ นี่ก็เตรียมไว้หยอดข้าวโพดครับผมนี่ อ่าพ่อกับแม่ผมก็จะหยอดข้าวโพดก็จะประมาณช่วง ปลายเดือนมิถุนาต้นเดือนกรกฎาคมครับผม ครับผมนี่อ่ะ นี่ เตรียมหยอดข้าวโพด ลองฟังฝนฟ้าอากาศก่อนจะจะเป็นยังไงครับผม อืม นี่อ่ะใส่ข้าวโพดหมดเลยครับผมตรงนี้